แพงที่สุดในเกมนะตอนนี้
Half a Zan, thirteen hours till I land. Had me up like a light, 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 like a light. Yeah, pass the dogs and sellies and injections and then kites. Yeah.
ฮัลโหลสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมนายกิตทีเอสอยู่กันในเกม Roblox กันใน map GrandPiece นะครับทุกคนครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมารีวิว cc หรือว่า Candy Cane หรือเปล่าเป็นอาวุธที่แพงที่สุดในเกมนะตอนนี้นะครับผมผมซื้อมาในราคา หนึ่งพันสองร้อย รวมกลางนะครับปกติราคา หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อย ถามว่าทำไมเฮ้ยมันมันแพงจังพี่ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเขาไม่ได้เป็นอาวุธระดับ legend นะเขาเป็นระดับ rare แต่ที่มันแพงเพราะว่ามันเป็น limited ครับผมไม่สามารถหาที่ไหนได้แล้วนะครับผมคือเกมมันจะไม่เอากลับมาแล้วถ้าเอากลับมาผมก็จะ dislike เกมว่ากูเพิ่งซื้อไปพันสามนะครับเวลาถือก็จะอย่างนี้ครับผมโอ้โหเป็นไงซึ่งดาบนี้อ่าไม่มีใครใช้ในอนิเมะนะถ้าจะมีก็ใน อาร์ โอ วี ครับฟลอเรนติโนครับผมทุกคนหยอกเล่นหยอกเล่นโอเคนะผมเวลาถือก็จะแบบนี้ครับก็จะเป็นการลำดาบเวลาตียังไง ปึ๊บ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  เอาใหม่นะหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้โห damage สิบสาม อาดูปึ้มนี่อาคือการแช่แข็งไม่แน่ใจมี damage หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเขาเลยบิสกินตีที่หลัง อุ้ยแต่มันตีไกลมากนะคุณเออมันตีไกลแล้วมันตีรวยนะดิ มัน พี วี พี ดีนะสาเหตุที่มันแพงเพราะมัน พี วี พี ดี แล้วก็มันเป็น limited ด้วยครับทุกคนแต่ถ้าเทียบกับดาบปูผมคิดว่าพอๆกันอ่าบี damage สามสามก็จะเป็นการแช่แข็งศัตรูด้านหน้าครับทุกคนครับ อ่าประมาณนี้ต่อไป skill ตัว E ก็จะเป็นการ heal โดยการที่เราเนี่ยจะกัด มันเอาจริงอย่างที่เราถืออยู่คือมันคือ candy นะเราก็จะกัด candy ครับผมทำให้เรา heal ตัวเองได้ครับทุกคนโอเคลองกัดดู กึ๊บ อ่าเห็นปะ heal ตัวเองเห็นปะ เลือดก็จะเด้งขึ้นรัวๆครับทุกคนครับประมาณนี้เลยนะอุ้ยเอาเรื่องนะ นี่ พี พี ดี เลยนะครับทุกคน โอเค ประมาณนี้ โอเคมาพูดถึงการที่เราเอ่ออันนี้ดีไหมผมคิดว่าถ้าใครที่ไปเล่นใหม่แล้วก็ไม่มีงบเยอะพันกว่านั้นคือผมซื้อมาเพราะว่าอะไรอยากจะเอามารีวิวอยากจะเอามาเก็บเอามาใช้ด้วยนะครับผมทุกคนครับเผื่อแบบอนาคตราคามันขึ้นไงแต่ถ้าว่าใครยังไม่มีงบยังไม่เอ่อ ฟูขนาดนั้นเนี่ยยังไม่มีงบประมาณในการซื้อก็อย่าเพิ่งซื้อครับอันนี้ผมบอกเลยว่าอย่าเพิ่งซื้อ ให้เราเนี่ยหาผลปีศาจเอามา trade เอาดีกว่านะครับผมทุกคนครับแต่รีบ trade เลยนะเดี๋ยวผมว่าราคาอาจจะขึ้นก็ได้อาจจะขึ้นก็ได้นะครับก็ตามนั้นเลยแต่ถ้าเปรียบเทียบกับดาบอื่นๆนะครับผมคือดาบทุกดาบไม่เหมือนกันครับจะให้มาเปรียบเทียบว่าเอ้ยดาบนี้โหดกว่าดาบนี้กากกว่ามันก็ไม่ใช่เอาเป็นว่าแต่ละดาบมีสายของมันครับทุกคนครับอย่างที่เนี่ยผมเอาไปเปรียบเทียบกับดาบปู ดาบปู พี วี พี ดาบนี้อะไร ดาบนี้ก็ทั้งฟาร์มทั้ง พี วี พี ดาบปูก็ฟาร์ม พี วี พี เหมือนกันนะครับผมทุกคนครับ ก็มันแล้วแต่คนใช้ด้วยนะครับว่าเราเนี่ยพึงพอใจจะใช้อันไหนนะครับผมส่วนตัวผมพึงพอใจใช้อันนี้เพราะมันแพงนะทุกคน <laughs> เฮ้ยผมลืมดูว่ามันเป็นเอ่อ damage เอ โอ อี หรือเปล่ามันอาจจะแช่แข็งหมดเลยก็ได้ถ้าแช่แข็งหมดนี่คือโกงอยู่นะคุณถ้าแช่แข็งหมดนี่คือโกงนะครับเออ บินก่อนบินก่อนบินเอารอบโอเค กัดฮิวโอเค เต็มอยู่แล้วจะฮิวทำไมนะครับผม ยากมากเดี๋ยวค่อยตีแล้วกันนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะผมเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมก็ขอบคุณมากสำหรับที่มาดูกันนะครับอาจจะรีวิวน้อยไปหน่อยเดี๋ยวอนาคตข้างหน้าเราจะมีไลฟ์สดแล้วก็สำหรับใครที่อยากบริจาคการยืมรหัสนะครับผมอย่างเช่นว่าดูคลิปผมเนี่ยเอ้ย ช่องพี่ยังไม่เคยรีวิวผมแม็กมานี่เอารหัสผมไปยืมรีวิวไหมอะไรอย่างงี้ผมก็โอเคผมก็ได้นะเออผมก็แบบไม่มีเงินให้ยืมนะครับผมคือนั่นแหละก็จะประหยัดงบผมหน่อยผมจะต้องไม่ได้ซื้อมารีวิวเลยครับทุกคนก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าลิงก์ Discord อยู่ใต้ล่างคลิปแล้วก็อย่าลืม follow ตัวละครผมด้วยไปกันละเจอกันนะครับ